สวัสดีค่ะพี่น้องทางเมืองไทยทุกคน มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวสีชมพูอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สาวสีชมพูสิพาเข้าครัวพี่น้อง เข้าไปเฮ็ดอันกอยนึ่งกล้วยหอมพี่น้อง ส่วนผสมก็มีกล้วยหอม มะพร้าวขูด งาคั่ว น้ำตาลทราย คั้นผสมกันพี่น้อง อย่าลืมว่ากอยนึ่งสุกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอากอยไปล้างดีๆ แล้วก็นึ่งก่อน พอนึ่งกอยสุกดีแล้วฮ้อนๆ นี่ล่ะพี่น้อง เราก็เอากล้วยหอมปอกลงเลย คั้นผสมกันส่วนผสมทุกอย่างพี่น้อง คั้นให้เข้ากันดีๆ แล้วเราก็สิเอาไปนำไปห่อเนาะพี่น้องเนาะ ระหว่างที่สาวสีชมพูผสมอยู่นี่ โอ้ย ใส่กล้วยหอมมันแล้วหอมคัก เฮาอยู่เมืองนอกเนาะพี่น้อง เฮาก็กล้วยน้ำว้าก็หาบ่ได้ แม่นหาได้มันก็แพงพี่น้อง เฮาก็เอากล้วยหอมมาเฮ็ด แต่ว่ามันหอมดีอีหลีพี่น้อง ตอนนั้นคั้นผสมกันอยู่นี่มันหอมหอม สาวสีชมพูซิมเบิ่งก็แซ่บแล้วแหมค่ะ ได้เอาไปนึ่งอยู่แหมพี่น้อง ส่วนใบตองเฮาก็บ่มีแม่นบ่พี่น้อง ตอนเฮาห่อน่ะ เฮาก็ใช้กระดาษอันไขที่รองเฮ็ดเค้ก รองอบอันพิซซ่านี่ล่ะพี่น้องมาห่อนั่นน่ะ
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ข้าวต้มกอยใส่บักพร้าว ใส่งาคั่วพี่น้อง กำลังนึ่งค่ะพี่น้อง
นี่ละจ้า ตอนนี้ข้าวต้มกอยกล้วยหอมก็นึ่งเสร็จแล้ว เอามาแกะกิน หอมหอมพี่น้อง หอมอีหลีเด้ กอยก็เหนียวดีขนาดเลย แซ่บพี่น้องแซ่บ มันละหอมกล้วยหอมแล้วก็หอมงาคั่วแหมพี่น้อง